สวัสดีครับคุณผู้ชมขอ
สวัสดีครับผู้ชมและสู่รายการคุมผนังครับในรายการมาเที่ยวกันอยู่นะครับที่ช่องกับทุกทุกคนของรายการวัฒนี้คือรายการเช่นเคยที่ก็หัวข่าวฟังกันได้ครับ เริ่มจากข่าวสดนะครับข่าวสดวันนี้นะครับ ที่จะกับภาพอีกนี้ครับที่คนเป็นกากครับล่าสุดจริงๆและที่ชวนนี้ก็เป็นเอ อี เอส Entertainment พวกคนที่ไอโอ้โหเพลงของพี่หนุ่ยเตอร์เนี่ยเอง ปวดหน้าดังกันคุณนังโอ้โหล่าสุดจริงๆข่าวสดแน่เป็นเอ็น ครับล่าสุดจริงๆครับ นะครับล่าสุดจริงๆนะครับโอ้โห แต่คือเป็นข้าวสัวของข่าวสดนะครับ แล้วก็ที่หนังสือพิมพ์มติชนนะครับ มติชนวันนี้นะครับ ครับที่ได้เด็กข้าวสุสกาคมครับ แล้วก็ล่าสุดจริงๆครับโควิดนี่ก็เป็นตัวเดียวนะครับ ล่าสุดจริงๆครับที่ดูจากดูโควิด สิบเก้า นะครับโอ้โหเกมหน้าอะไรครับโอ้โหบริษัทนักวิชงกุ๊กเจ้าของลิขสิทธิ์นะครับโอ้โห ครับ ครับ นี่แล้วก็เป็นมติชนเนี่ย ก็ดูจริงๆว่านักวิชนอ่านเอง มติมติชน
แต่เธอคน เดียว โปรดอย่าแบ่งใจเธอไปบอกรักกับใคร โปรดอย่าใจร้ายกับคนที่มี ดี ขาดเธอไปดวงใจคงเหลือเพียงเสียว เพราะเธอคนเดียวคืออีกเสี้ยวของหัวใจ
ครับ นี่คือที่ดู โอ้โห ก็นักวิชนเนี่ยครับ
ไม่เคยบอกใครไม่เคยบอกใครแค่เธอ
ครับ แล้วแต่ก็เต็นครับโอ้โห
เธอ คนเดียว
ครับ
เธอจะให้บอกรักกับเธอ ขาดเธอไปดอกไม้คงเหงาเศร้า แค่เธอใกล้ใจฉันสุดเหงาเปล่าเปลี่ยว เพราะเธอคนเดียวคือความหมายของหัวใจ อยากบอกรักสักพันหมื่นแสนล้าน
นะครับ โอ้โหครับ
คำบอกต่อย้ำ
อืมอืม
ซ้ำๆว่ารักแค่เธอ
อื ม นะครับเบนี้เนี่ยโอ้โห
ไม่เคยบอกใครใครให้บอกไปแค่เธอ รักเธอคน
เราจะเป็นข้าวหัวขาที่น่าสนใจของมติชนครับ และก่อนที่อีกท้ายครับโพสทูเดย์ครับ โพสทูเดย์เช้านี้มีข่าวของเอ่อที่แดงอ่าคว้าจากสีนะครับจากคู่สร้างนะครับฉลงนะครับล่าสุดจริงๆนะครับที่ดูจริงๆแล้ว ครับ ส่วนล่าสุดหน่อยเจอเกอละล่าสุดจริงๆครับอีอาชงคุกาสดีลาสี่ทุ่มฮานทูฟอร์ยูตกที่ยี่สิบสี่ที่ต้องยี่สิบสี่ครับส่วนข่าวของไมเจอเรวัตนะคะส่วนติ๊กตูนะคะให้คือกำลังใจด้วยนะคะส่วนนะคะไทยที่เชื่อแต่รายจากสามสิบรายครับเล่นจะเป็นข้าวหัวที่น่าสนใจของโค้ชทูเดย์ครับ ครับ ช่วงนี้มีอีกสองช่วงอีซีดีโออีกหนึ่งครับเพลงนะคะซึ่งซึ่งนะครับของพี่หญิงนิติการนะครับไม่มีเธอบอกใครรักใครหญิงนิติการสี่อย่างครับวันนี้มกราของรายการคมพันหนังครับได้จบรายการนิดนึงครับได้ชงมุกฟอร์แดงนะคะคู่คุยสดของตูมตาสาธิดานะคะคู่คุยสดจากรายการมุกฟอร์แดงนะคะแล้วก็ดูจริงๆครับโอ้โหครับก็คือวันนี้มกราของรายการคมพันหนังก็คุณชมรายการก็คือหนึ่งหล่อที่คือชงอีกสองเพลงที่โดนใจเนี่ยฝากมากกับเพลงนี้นะครับก็ครับวันนี้ดีสิดีโอหนึ่งเพลงนะครับเพลงนี้นะครับเนี่ยเอกครับ โอ้ครับช่วงนี้หนึ่งเพลงเอ็นชงดีสิดีโอเพลงเดียวนะครับชงอีกหนึ่งอีกชงอีกหนึ่งเพลงที่ดวงใจเนี่ยฝากเพลงนี้เพลงไม่เธอบอกใครรักใครนะครับวันนี้มกราของรายการคุณผนังข้อคุณชมรายการก็คือหนึ่งหรอทุกวันนี้ห่างอาทิฝ่ายนี้นะคะและจบรายการที่ชงมุกพอแล้วและจบรายการที่ชงอยู่มุกพอแล้วนะคะคู่คุยสดจากคุณตูมตาจากนิดานะคะวันนี้มกราของรายการในวันนี้นะครับโอ้โหครับ โอ้โห นะครับวันนี้มกราก็ดิงอีซิดีโอเพลงเดียวเพลงวันนี้ชงอีซิดีโออีกหนึ่งเพลงที่มีดวงใจเนี่ยฝากเพลงบ้างและที่จะเพลงนี้ไม่เจอบอกใครรักใครของพี่หญิงนิติจาสยามวันนี้มกราของรายการกรมผนังจบได้ไปชงมุกฟอร์ไรนะคะผู้คุยสดของคุณตูมตาดานิดานะคะวันนี้มกราของรายการกรมผนังข้อคุณชงรายการก็คือหนึ่งก็หรอทุกวันนี้หาดาวอิงฟารีสังคมดีนะวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับไปแล้ว
ไม่มีเธอจะให้บอกรักกับใคร
บี บี เอสอืม
ใจจะให้เก็บไว้
ข้าอ้อนแต่กันนี้ก็กบเด็กเกลก
บอกคำ
ยังจึงจังอีกสิ่งเสมอ
รัก
ให้เจอเดิน
แต่เธอคน
ก็ ดี
เดียว
แต่
โปรดอย่าแบ่งใจเธอไปบอกรัก
ใจนั้นนั้นรัก
กับใคร
จะใคร ได้ได้จะได้ วี เอส เดี๋ยวนี้คนเดียว มันอยากเจอไป
ขาดเธอไปดวงใจคงเหลือ
มัน เสียว
เพราะเธอคนเดียวคืออีกเสี้ยวของหัวใจ
เจอคนเดียวมัน
อยากบอกรักสักคำเหมือนแสนล้านคำบอกตอกย้ำซ้ำๆว่ารักเธอ ไม่เคยบอกใครใจให้บอกไปแค่เธอ
ไม่มีเสมอรักเธอคนเดียว บางทีเธอได้โดนรักจะไป ขาดเธอไปเดินได้เลยใจเดียว อยากเธอด้วยใจเนี่ยได้เด็ดหนาวได้ดี เธอได้คนเดียวได้เดินทางหัวใจ อย่ามองรักสักคำสนองคำ โอ้ น้องต้องนะแค่เธอ ไม่ได้มาฟัง
เคยบอกใครใจให้บอกไปแค่เธอ
แค่เธอ มันน่าสมัยรักเธอ เดียว อื
บอกใครใจให้บอกไปแค่เธอ
ม อื ม
เดียว ไม่มีเธอจะให้บอกรักกับใคร ขาดเธอไปดอกไม้คงเหงา แต่เธอไกลใจฉันสุดเหงาเปล่าเปลี่ยว เพราะเธอคนเดียวคือความหมายของหัว อยากบอกรักสักพันหมื่นแสนล้านคำบอกต้องย้ำซ้ำๆว่ารักแค่เธอ ไม่เคยบอกใครใจให้บอกไปแค่เธอ ว่ารักเสมอ รักเธอคนเดียว บอกต้องย้ำซ้ำๆว่ารักแค่เธอ อยากบอกรักสักพันหมื่นแสนล้านคำ
สวัสดีครับคุณ